ALTIS VIOS และ Yaris อย่าปัดผ่านคลิปนี้ พวงมาลัยหนังและยางหุ้ม ขาดหลุดลอก แก้ปัญหาให้ออกมาหล่อและดูใหม่ ภายใน 20 นาที ไปรับชมได้เลยครับ ครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อน มาดูกันเลย นี่ออกมาหล่อๆอย่างนี้ทรงตัดหลบขานะครับ ด้านล่างนี้จะตัดตรงนะครับ เวลาเข้ามานะครับเห็นไหมฮะก็จะไม่ติดเข่านะครับ แล้วก็จะมีปูดล็อกนิ้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตามต้องการนะครับ สันกริปไว้จับระยะขับทางไกลนะครับ ก็กระชับปูดนี่ไว้เลี้ยวครับ มือเดียวเหมือนกันคาดเส้นแดงตรงกลางคาร์บอนเงาฉ่ำๆครับ อันนี้เขาเรียกทรงทอมสไตล์นะครับ ของใครเพื่อนๆมีทรงเป็นรุ่นนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ มีแลกนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่อง1,600 1,800 ALTIS VIOS Yaris ได้หมดนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ